สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป่องไปสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนจ้ะพี่น้อง อ่ะมื่อนี้ยายบลพาชมบรรยากาศรอบบ้าน รอบรอบทางเขาบ้านยายบลเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นสาน้ำพี่น้อง สาน้ำแล้วก็จะมี อ่าผักกระเฉดน้ำไหมพี่น้องเห็นบ่ ผักกระเฉดน้ำบ่ ที่เขากินกับส้มตำกินกับอัน ขนมเส้นนะแม่เนี่ยเขียวๆเนี่ยแพรคักแพรแน่พี่น้อง ยอดอ้วนรั่วอยู่ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอา เก็บเอาไปผัดเก็บเอาไปกินกับตำส้ม มันจะออกมันๆฝาดๆจังน้อยพี่น้อง นี่เป็น เป็นบรรยากาศเป็นไอ้นี่ข้างบ้าน นั่นบ้านยายบล เดี๋ยวยายบลจะถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ตะเวนกำลังสิโผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง กำลังจะเจ็ดโมง นั่นเป็นบ้านของยายบลพี่น้อง บ่ บ้านยายบล ใกล้ๆหนทางนี่แหละมันเป็นทางแยกนี่ดิ นี่เป็นทางแยกรอบหมู่บ้านเข้าไปนี่ อันนี้เป็นทางแยกรอบหมู่บ้านเข้าไปบ้านบ้านยายบลแล้วก็ไป อ่าโรงเรียน นะคะไปโรงเรียนมันนี่ข้างทางนี่ ข้างทางก่อนจะเข้าหมู่บ้านนี่ เขาเจ้าปลูกท้องอุไรไว้ได้ เออประมาณสี่ปีได้ละมั้งนี่เนี่ยต้นสูงๆเนี่ย ได้ประมาณสี่ปีละพี่น้อง ดอกเหลืองอลามงามตาเป็นดอกยี่เบิดปี นะคะว่าเรียกว่าดอกเนี่ยเป็นดอกยี่เบิดปีพี่น้อง เป็นได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะโรย โรยแล้วก็เกิดอีกเอ้ยโรยแล้วก็เป็นดอกอีก รถ รถทิลเลอร์เข็นเข็นรถเกี่ยวได้พี่น้องนะรถทิลเลอร์เข็นรถเกี่ยวแล่นเร็วเร็ว อันตรายป่ะบ่เรียกว่าอันตรายเด้ นี่เป็นทาง เป็นทางอ่าเข้าบ้าน นะคะเป็นทางเข้าบ้านเข้าหมู่บ้าน ของพวกยายบลพี่น้องก็จะประมาณนี้ มีสระรอบหมู่บ้านนะคะ จะมีสระน้ำรอบหมู่บ้าน ก็เจ้าว่าอ่ามันเป็นเมืองเก่าพี่น้องนี่แหละเมืองเก่าเพิ่นว่าเมืองเก่า สมัยก่อนๆเขาเจ้า จะเฮ็ดสระเฮ็ดคลองน้ำรอบหมู่บ้านนี่คือป้องกัน ข้าศึกอหย่างประมาณนี้เนาะเพิ่นว่าเนาะเบิ่งดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไร ก่อนจะเข้าในหมู่บ้าน เดี๋ยวยายบลจะพายางเบิ่งบ่ไกลดอกพี่น้องประมาณ เห็นบ่รถน่ะนะรถเหยียบคอได้น่ะนะ เขากำลังออกรวงเลยพี่น้อง เอาต้นนี้โดนไฟลุก ย่าหมาตัวนี้ไปยังก็น้ำกลนยายบนมันจะกัดบ่ เนาะเขากำลังออกห่วง ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนาเขียวสวย เขากำลังออกห่วงออกอย่างเลย อันนี้เป็นเขามะลิค่ะพี่น้อง นี่เป็นเขามะลิ เราไปพูนสุดแสงหูแสงตายพูนอันนั้นเป็นปั๊มน้ำมันญาติของยายบลนั่นแหละพี่น้อง น้ำลดแล้วตอนนี้พี่น้องน้ำลดแล้ว เนี่ยเป็นหน้า เป็นหน้าญาติกัน แมนเบิร์ดสองข้างทาง ใกล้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 บ้านเนี่ยแมนแมนหน้าญาติของยายบลเบิร์ดเลย เป็นถนนคอนกรีต เป็นถนนลาดยางนะคะ แดดซ่องแล้วพี่น้องแดดซ่องแล้ว คลองน้ำนี่น้ำหลายปีนี้น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลาย ท้ายจะ ย้อนแสงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ งามดอกทองอุไร สองข้างทาง อันนี้ตัวนี้ตะกี้มันจะเป็นป้ายเด้พี่น้องตัวนี้ ตะกี้เพิ่นเฮ็ดเป็นป้ายหมู่บ้าน เสาเนี่ย บัดนี้มัน หักมันโคนแล้วบ่มีคนมาพัฒนาค่าพัฒนาพี่น้อง บ้านยายบนจะเป็นผู้ใหญ่สองสองผู้ใหญ่เด้ สองผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมู่ห้าจะเป็นผู้หญิง ผู้ใหญ่หมู่หมู่เก้าจะเป็นผู้ชายพี่น้อง เพราะว่าบ้านใหญ่เพิ่นเลยแบ่งเป็นสองหมู่สองหมู่บ้าน มาพี่น้องงามบ่ดอกไม้ ย้อนแสงเนาะมันจะย้อนแสง เนี่ยบนไทยอุ้ยสะอ่อน สอนดอกเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้อง สอนดอกท้องอุไรเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ ดอกดกแห้งพี่น้อง ดอกดกคักดกแนว เฮ้ยแต่สะอ่อนบ่ ตาสอนบ่พี่น้อง บรรยากาศดีเด้ พุ่นละเหลืองอลามงามตาไปพูนสุดหูสุดแสงหูแสงตาไปพูน สุดแสงหูแสงตาไปพูนละพี่น้อง ไปยายบนพาเข้าบ้านมาเนี่ย พาเข้าบ้าน ขามทางมานี่ ขามทางมานี่ก็เป็นทางเข้าบ้านยายบล ดี ไก่พ่อยายบลมีอยู่สองสามแม่พี่น้อง หมามากัดของเราเบิด หมามากัดกินไก่ อันนี้เป็นประตูหลังบ้านจ้ะพี่น้อง เนี่ยประตูหลังบ้านเนี่ยที่ยายบล ที่ยายบลเอาหินมาลงอ่ะพี่น้อง ที่ยายบลเอาหินมาลง เพราะว่าตอนที่มาเมื่อนั้น ฝนมันตกแม่นบ่ฝนมันตกน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมทางเขาก็ลำบาก ยายบลก็เลยไปสั่งหินมาลง หินคุกพี่น้องหินคุกมาลง เมื่อนั้นพอยายบลเอา ปลามาย่างทางเขาบ้าน จอดรถ เมื่อนั้นงัวเขาเข้ามา มากินต้นนั้นกัดเคี้ยนบักบักผักแฟง ขาดตายจ้อยเนี่ยจะได้ฮือลงพี่น้อง นี่เป็นด้านหลังด้านหลังบ้านพี่น้องอันนี้เป็นด้านหลังบ้าน เดี๋ยวจะพาย่างไปทางหน้าบ้าน แถวนี้จะเป็น ข้างกำแพงบ้านนี่สิเป็น บ่อป่าบ่อหอยที่ยายบลเลี้ยงเนาะตอนนี้เหลือแต่ปลาแล้วพี่น้องเหลือแต่ปลา เอออันนี้เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศข้างบ้านพี่น้อง เป็นบรรยากาศข้างบ้าน มีสระน้ำรอบหมู่บ้านเลย สระน้ำใหญ่ได้พี่น้องสระน้ำใหญ่ เป็นคลองน้ำใหญ่รอบหมู่บ้านเลย ถามว่ากว้างยาวไปได้โอ้กว้างยาวรอบหมู่บ้านอ่ะพี่น้อง คิดเบิ่งมากว้างบ่กว้างยาวบ่ยาวรอบหมู่บ้านอ่ะ กว้างก็จะบ่ใครโฟกัสปานใดเนาะ เป็นวงเป็นวงอยู่ กลางบ้านพี่น้อง บ้านญาติกันนี่เขาเจ้าก็ปลูกดอกดาวเรืองขาย เขาเจ้าปลูกขายเป็นรายได้เสริมพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าบ้านยายบล แต่ก่อนก็จะเข้าทางนี้พี่น้อง แต่ตอนนี้เขาก็เลยไปหันไปเข้าทางด้านหลัง อันนี้เป็นหน้าบ้านเห็นบ่ บนโต๊ะนั่งกินข้าวกินหยังกัน ดอกแก้ว ดอกแก้วนี่เวลาหน้าฝนนี่จะออกดอกแบบ ขาวเป็นพุ่มเป็นพวงพุยุดีดีเด่นพี่น้องแต่หน้าแล้งเขาจะบ่ออกดอกบ่ออกดอกดอก อันนี้ก็คือเป็นกำแพงบ้านนะคะกำแพงบ้าน ถามว่ากว้างยาวปานใดพูน กว้างไปพูนหรอก ไปสุดพูนหรอกก็โค้งไปทางนั้นอันนี้เป็นบ้านเป็นบ้านไม้หลังของพอนะคะเป็นสองชั้นแต่ว่ายายบนน่ะว่ามันเก่ามันผุมันพังแล้วอยากหม่างลงเฮ็ดใหม่แต่เฮายังบ่ทันได้มีเงินพี่น้อง เฮายังบ่ทันมีเงินนี่เป็นบ้านหลังของพอ อันนี้เป็นบ้านหลังของยายบลนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังของยายบล อันนี้เป็นบนเห็ดครัวเฮานะคะก็จะมุงเฮาจะมุงเป็นเป็นเป็นครัวอีกต่างหากนะคะแต่เฮาบ่ได้แอมได้หยังแบบบ่ให้แอมบ่ได้แอมแบบมิดชิดแอมเบิดเนาะพี่น้อง กำแพงข้างบ้านพี่น้องอันนี้ยายบลก็เอา อ่านี่มาเฮ็ดประตูเหล็กนะคะล็อกไว้ยามคืนบ่ให้หมาบ่ให้ อันนั้นละลาบละล่วงเข้าไป อันนี้เดี๋ยวจะเอาผักอีตูมาปลูกนะคะ นี่ยายบลเอาตะไคร้มาเหน็บใบก้อนที่สิไปบ้านพ่อใหญ่ แต่ว่าฝนมันตกคักหลายมันก็เลยแบบว่า บ่เพนะพี่น้อง อันนี้เป็นขางกำแพงที่บนยายบลนั่ง ช้ำต้นใหม่เห็นบ่พี่น้อง ที่บนช้ำบักนาวช้ำบักกูดไว้ บัดนี้รอบบ้านด้านข้าง นะ อันนี้เป็นรอบบ้านด้านข้าง มันก็จะมี มีฟุตบาทมีฟุตบาทยางไปได้กว้างนะคะสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรนะคะพี่น้องสามเมตรละประมาณ ยายบลก็เฮ็ดกันสาดออกมานี่ บรรยากาศดีค่ะยามมื้อเช้า เอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องบัดนี้ไปยายบลไปทำงานต่อยังอยู่ในชุด ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยพี่น้องเลย ยายบลก็เอาเสื่อคลุมแล้วก็ย่าง ผ้ายางผ้าชมเห็นบ่ โอ้ย ก็นั่งกินข้าว มันก็จะมานั่งอยู่นี่ยามมื้อเช้า ขอช้ำต้นใหม่ก็เอาไว้นี้ โอเคอยู่เด้พี่น้อง โอเคอยู่นี่ บานแล้วมื้อนี้เพิ่นบานแล้ว สวยนะดอกของเขาอะชบาด่างนะคะพี่น้อง ดอกของเขาสวยนะ นี่ผลเห็ดใบหมู่บ้านนี่พี่น้อง โอเคเอาไว้สำนีก่อนนะพี่น้องเด้อ